ถ้าถ้าเอาตั้งแต่แรกเลยคือมาทำตาสองชั้นก่อน
ทำไปกี่ปีแล้วพี่
แล้วก็ทำไปน่าจะเกือบสิบปีแล้วค่ะ
โอ
อันเป็นไง้อันอันนี้ป่ะครับ
อ่า ใช่ใช่หน้าเป็นแบบนี้
อ่าเดี๋ยวผมถือให้
อ่ะถึงข้างๆอ่า คือหน้าเป็นแบบนี้แล้วก็แบบคือคือคนที่ตาชั้นเดียวอ่ะมันจะแต่งหน้ายากใช่ไหมก็เลยอยากทำ
อ่า
แต่ทำแล้วโอเคค่ะมีแต่คนชมแล้วก็มาทำต่อกันเต็มเลย
โอ
อืม้แล้วคือตอนนี้พี่ทำอะไรอีกครับ
อ่า ตอนนี้ก็คือ
วันนี้
พอพออายุมันเยอะเข้าอ่ะมันก็จะมีร่องไอ้ตรงเนี้ยค่ะ
อ่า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 รูปนี้อ่าตาชี้ชี้ให้ดูหน่อยครับ
อ่ามันจะมีร่อง เออจะจะมีร่องตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็มันจะมีถุงตรงนี้ แล้วก็จะมีตีนกานิดนึง
ครับ อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเริ่มมาแล้ว
คือความหย่อนคล้อยทั่วหน้าเลย
ใช่ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเราก็ยัง ถือว่าน้อยกว่าอายุที่เป็นแต่ว่า คือพอเวลาเราแต่งหน้ามันก็ไม่รู้สึกเนาะแต่พอเวลาไม่แต่งหน้าหรืออะไรหน้าสดมัน
อืม
มันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราทำตอนนี้เลยอ่ะ มันก็มันก็ดีกว่าไปทำตอนที่หกสิบแล้วแล้วหน้ามันเปลี่ยนมาก คือทำตอนเนี้ยหน้ามันไม่เปลี่ยนมากมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืม อืม
เออ
อืม
ก็คืออยากให้หน้ามัน มันค้างแบบนี้ไปหน่อย
อืม
<laughs> อืมเพิ่งเพิ่งดึงหน้า facelock ค่ะแล้วก็เพิ่งลงมาตอนนี้เลย
อืม
ค่ะ ก็รู้สึกว่าหน้า ตึงตึงเลย
ตึง
ตอนนี้
ตึงอย่างเดียวความรู้สึกตอนนี้ตึงตึงถูกใจ
ตึงตึงถูกใจอันนี้ตึงถูกใจ
แล้วเจ็บไหมปวดไหมเล่าบรรยากาศตอนห้องผ่าตัดให้ฟังหน่อยครับ
คือคือพอดีว่าเราอ่ะจะทำตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วก็ ความกลัวตอนนั้นเนี่ยมันกลัวมากกลัวจนจนมาถึงระดับว่า คือคิดเข้าคิดออกว่าจะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะ จนจนสุดท้ายพอมันผ่านโควิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มนัดกับเจ้าหน้าที่แล้วเราก็คิดว่า คือเราต้องทำเพราะมันมันไปไปใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้ามันเริ่มย่นเริ่มอะไร
อืม
แต่พอถึงตอนเนี้ยแบบไม่กลัวเลยนะแล้วทำแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรด้วย
ไอ้ไอ้ความกลัวที่พี่แบบกลัวเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ความกลัวคือกลัวว่า
แบบ
หน้าเรามันจะมีปัญหาคือทำแล้วจะมีปัญหาว่า
อ่า
หน้ามันจะ
เป็นยังไง
หน้ามันจะเปลี่ยนจากทรงเก่าเพราะว่าจริงๆทรงเก่าเราชอบหน้าของเราอยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าถ้าแบบเราดูรีวิวไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สังสังเกตเนาะว่าคนที่เขาทำเนี่ย หน้าเขาไม่ได้หน้าเขาไม่ได้เพี้ยนนะคะที่นี่นะ
คือหน้าไม่ได้เปลี่ยนแค่มันดูตึงมันดูย้อนวัยขึ้น
เออหน้าเขาไม่เพี้ยน ใช่ แล้วก็ดูอายุอายุลดลงจริงๆค่ะรู้สึกว่าแบบ
อ่า
อืม
นั้นแล้วก็รอดูตัวเองอยู่ว่า
อืม
อืม
หน้าน่าจะลดลงค่ะ
อืม
เชื่อมั่นหมอค่ะเพราะว่าเราก็ศึกษามาเยอะคือก่อนจะทำก็
อืม
ก็ดูเยอะมากอะค่ะดูดูทั้งหลายที่มากแล้วก็ พอดีว่าเป็นลูกค้าเก่าที่นี่ด้วยค่ะทำแต่ละอย่างไม่ว่าจะพี่สาวก็ทำจมูก ทำตาแล้วก็ญาติกันก็มาทำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครผิดหวังสักคนอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออค่อนข้างมั่นใจที่นี่ค่ะ
อ๋อคนรอบตัวญาติญาติมีแต่ทำที่นี่
มาทำที่นี่หมดเลยแล้วเพื่อนเพื่อนอะไรเห็นหน้าก็มาทำตาม
อ๋อ แล้วพี่ดูรีวิวนี่คือดูแบบมีเคสดาราอะไรไหมครับ
ส่วนใหญ่อะก็คือจะดูทั้งดาราแล้วก็ทั่วๆไปอะค่ะ ความกลัวมันเป็นปกติของทุกคน แต่พอเวลาเราคิดว่า มันไม่ไม่อันตราย เพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้าง safe อะค่ะ
อืม
ถ้าเรามั่นใจที่นี่แล้วเราทำใจให้มันนิ่งๆอะ
อืม
มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะ รู้สึกเลยว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย คือผู้หญิงเราอะเนาะ เอาจริงๆเราถามมาหลายคนเหมือนกัน คือผู้หญิงเราอะมัน มันจะไม่หลอกตัวเองอยู่แล้วว่าเราอะอยากสวย คือเชื่อว่าทุกคนอยากสวย ไม่มีใครหรอกแบบยอมที่จะออกงานหรือว่าไปเจอใครแล้วหน้าเหี่ยวๆ
อืม
คนอื่นสวยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็กลมกลืนกับเขาก็ยังดีหรือว่าเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันก็แค่นั้นแหละ
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะ คือบางทีเรามีเงินมีอะไรเจียดมาทางนี้มันก็ส่วนหนึ่งอะนะคะ แต่แต่ถือว่าราคาใช้ได้ค่ะ
อืม
ทำทำได้ค่ะ
อืม
คุ้มค่ะ
คุ้มค่า
คุ้มค่าค่ะ <laughs>
<laughs>